เอาไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนะคุณใดครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ตอนนี้ก็ช่างก็ฉาบเสาโชว์หน้าบ้านแล้ว เอฟ ซี ขั้นเทพนะครับผม อันนี้เขาเรียกขั้นเทพนะครับผม นี่เห็นย่องให้เร็วๆเจ้า <laughs> บ่บ่บ่ตกรถปุ๊ก
เออ ยังอีก
เออเออเนาะประสบการณ์เนาะ นะครับผมดูครับโอ้ครับคล่องมือนะครับผม ผสมปูนต้องให้ได้ความเหนียว อ่าที่พอดีนะครับ เอฟ ซี
อย่างนั้นป่ะ
ครับทีนี้โอ้โห วันนี้ผสมปูนก็ผสมนะครับ เอฟ ซี เออนะครับผม อันนี้มันจะง่ายนะเพราะเพราะเราจับเหลี่ยมไปแล้ว เอฟ ซี มีขอบไปแล้วนะครับผม อ่าถ้าผมทำนี่ผมเชื่อว่าหล่นอยู่ข้างล่างหมดเลย นะครับ อ่า
แต่บนรุ่นเฮียนเนาะ
นะครับผม
นำดันออกก็จ้างกันบ่
เนาะเออมานะครับผม
แต่เจอเดินดันรอแล้ว
โอ้ใช้เกียงไม้ฉาบครับผมของแท้นะครับ เอฟ ซี นี่
เดินห้อยเหรอ
เออน้ำน้ำเยอะเกิน
เออ
น้ำเยอะก็ข้อเสียคือน้ำจะไหลลงมาข้างล่างหมดคนนี้
ไม่ได้
ต้องฉาบข้างบนก่อน นะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ช่างคนละเสาเลยนะครับผม อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวหน่อยนะ
ไอ้ทรายผมนี้ต้องทรายตอนร่อนนะครับไม่ร่อนไม่ได้นะ เอฟ ซี
เดี๋ยว
นะครับผม
เดี๋ยวได้ผมก็ยัง
ก็มาดูวิธีการฉาบปูนครับฉาบปูน
ครูพูดนะ
อ่าขั้นเทพนะครับ เอฟ ซี หลังจากที่ได้จับเหลี่ยมเสาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฉาบ เลยคราวนี้นะครับผม ชุดชัดชัดนะครับผม เอฟ ซี โอ้นะครับวันนี้เรียบร้อยครับเสร็จแน่นอนวันนี้เรียบร้อยเสาเนี่ยไม่รอดแน่นะครับผม เอฟ ซี
วันนี้ไม่รอด
ไม่รอดอืมนะครับผม ดูแล้ว ดูแล้วไม่รอดนะครับผม เออรับประทาน
โอ้ยจุดประธานดุนเยอะไอ้
หมดแล้วบ่โอ้
ดุนเยอะ
ตายเลย โอ้ โอ้พอเล็กน้อยแล้วโอ้ทีแล้วเพราะว่าหมดแล้วครับหมดแล้วหมดหมดแล้ว เอฟ ซี ธรรมดานะครับผมก็ทำงานต้องมี ต้องมีเบิกนะธรรมดาเนาะ
เออ
กองทัพต้องเดินด้วยเงินนะครับ เอฟ ซี
จีเป็นจะบอสจี
เออ
ตัว ตัวติดตัวนู่นตัว
กัน
ตัวนู่นไฟฟ้าตัว
อะ โอ้ย นี่นี่
แม่น่ะชาติ什么？
อืม
แม่แกอ้วนมือไอ้แก เอาตัวอ้วนตัวมือตัวไหนล่ะ
กลัว กลัวช่วยพูดได้นำกันนะ
นี่ครับผม ฟ้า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 ผม
หม้อแต่กี้รูดจะย่อลง
อ่าฟ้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 า เอฟ ซี เราโอ้
เออ
เจ้าไอ้กวางไง
นี่นะครับผม พอฉาบเสร็จแล้วก็ขัดบันเรียบร้อยแล้วก็จะติดหินหินกาบนะหินกาบ เอฟ ซี นี่เป็นขั้นตอนก่อนที่จะเปะหินกาบนะครับผม ก็ฉาบให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ
เลิกเลยเลยน้อง ฮะ
ตอนแรกผมงงครับว่าเขาทำยังไงเขาติดหินกาบตรงหน้าบ้านทำยังไงนะครับผมก็แบบนี้นะครับผมก็ต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับผม เอฟ ซี
สอบกี่เด้งต่าง
หมอ
กระดูกเลยเนาะ
ไว้ อืม ผม
ยกไปตั้งที่ได้นะ
ก็พามาชมฉาบปูนครับฉาบเสาเสาโชว์หน้าบ้าน เอฟ ซี ก่อนที่เราจะเปะ ก่อนที่จะเปะหินกาบนะผมนี่ครับผมหินกาบตัวนี้ครับผม แล้วก็เอาหินกาบนี้เปะทีหลังใช้ปูนกาวซีเมนต์นะครับ เอฟ ซี เพื่อการยึดติดที่แข็งแรงขึ้นนะครับผม อ๋อ วันนี้รับประทานนะครับผมรับประทาน
มันเจอกันโฮโมนะคะ
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ดูนี่ก่อนครับดูดูนี่ก่อน โอ้นะครับผมสมได้ได้มาตรฐานนะ เอฟ ซี เหนียวนุ่มนะครับเหนียวหนึบนะครับผม อืม
นั่งแล้วถุงละแปดสิบเก้าสิบ อ่ะเออเจอให้นะ ไม่เปิดเจอน้ำมันเทดิ
โอเคนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้พามาดูกันฉาบเสาปูนหน้าบ้านนะ เอฟ ซี ก่อนที่จะเปะหินกาบนะครับผม รอคุณนะคุณเลยครับสวัสดีครับ